โอ้พนักงาน มีแต่ผู้อยากไปขายของ ไปชิดเบ็ดน้ำกระพอง ก้าวเอามีเบ็ดเอาเบ็ดเอาคันเบ็ดไปยังไง
เอาไปแล้ว
คันเบ็ดอะ คันเบ็ดอะเอาไปยัง
ไม่มีกันเลย
วันนี้เขาจะเตรียมตัวออกไปล่าปลาหมอกัน เด็ก
หมอยังไม่ได้สักตัวเลย
วันนี้มาตกปลานอกบ้าน ข้างทาง แฟงไส้เดือนไปไหนแฟง ไส้เดือนน่ะ ตกปลาที่อื่นวันนี้ย้ายที่มาตกปลาที่ไหนข้างทาง ขายของไปด้วยตกปลาไปด้วย นี่แหละเขาเรียกว่าทำมาหากิน มันโลกอย่าเดินลงไปเอาที่โล่งๆ ตกตรงที่มันโล่งๆ ที่โลกไปได้แล้วอันตรายงู วางไว้เลยให้มันดึงก่อน เอาเลยโอ้ วางใหม่วางใหม่ โอ้โหมาแล้ว เซียนเซียน ไหนดูหน้าเซียนหน่อย ได้5-6 ตัวละคนเดียว วางไว้ให้มันดึงทุ่นก่อนเลย ให้มันดึงทุ่นจมก่อน เดี๋ยว ไหน
ผมว่ามันอ่ะ
โอ้ โอ้โห ขาบเยอะ ขาบเยอะ
แสดงว่าเยอะแน่เลยนี่พ่อ
ระวังเนี่ยเวลามาหาไส้เดือนน่ะ
ทีนั้นแล้วเกิดอันนี้
ขาบเยอะ
เอาพ่อไปเอาไปทำเป็นไส้เดือน
ตกปลาได้
อ้าวไส้เดือนตกปลาได้
เนี่ยตกปลา ทำเหยื่อตกปลาซะเลย เนี่ยปลาหมอกินดีเลยล่ะ ใช้เหยื่อตะขาบซะเลยไส้เดือนหาไม่มีมีเจอตะขาบเอ้ยโอ้ยหลุดหลุดหลุด อีกหน่อยอีกหน่อย เห็นไหมเห็นไหม เหยื่อตะขาบ วางเลย เอาทางด้านซ้ายแฟะไอ้ก้า วางแป๊บเดียวเอาขึ้นปลาที่ไหนจะมากิน ปลากำลังดึงเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวแบงค์ได้อีกแล้ว อ้าวได้ไหมโอ้ หลุดหลุดหลุด วางไว้ก่อน ของข้างทาง ปลาเยอะครับปลาเยอะ นี่ ปลาช่อนปลาหมอเยอะแต่ไม่มีคนมาหาหรอกครับ ปลาเพียบเลยแบบเนี้ย เออ เอา ได้ไหม ตกปลาทริปนี้เป็นทริปข้างทาง <laughs> เหยื่อก็หาแถวข้างทาง หาไส้เดือนไส้เดือนไม่มีก็เอาตะขาบ <laughs> เจอตะขาบก็เอาตะขาบ เอาแล้วเอาแล้ว เอายางเอายางปุ๊บโอ้โห ของก้าวมันจะไปกินได้ยังไงล่ะเอาผลไม้ไปใส่เขาให้เอาไส้เดือน นี่ใส่ ปลาที่ไหนกินผลไม้อ่ะ แดดดีจริงๆ ให้มันลากก่อน อ้าว โอ้ยมันชิ้นใหญ่ไปเอาเหยื่อเล็กๆ ยังไม่ดึงเลย ต้องรอก่อนรอก่อน ปลาก็เยอะนะเดี๋ยวจะเพิ่งไปมันกำลังจะ ปลามันเยอะ ปลาขึ้นกันบึบบับบึบบับเลยเป็นฝูงเลย เดี๋ยวมันก็กิน เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
แล้วไปดูปลาทอด
แฟงกำลังนั่นแล้ว แฟงคาบแล้วระวัง รอสักครู่รอสักครู่ นั่นคาบแล้วกำลังวิ่ง กำลังวิ่งแล้ววิ่งแล้วเปิด <laughs> ยังไง <laughs> ไหนไหนไหนกี่ตัวแล้ว กี่ตัวแล้ว
นี่ไงมีอีก
ถึง10ยัง
โอ๊ย
ฮะ
ยังไม่รู้เลย
แดดร้อนก็ร้อน เอา ก้าวจะได้สักตัวไหมก้าว ดึงยัง เอาวางไว้ เฟียสร้อนหรือเปล่าเนี่ย ร้อนเปล่าร้อนขึ้นมา ปลากำลังดึง ไปประจำจุดประจำจุดเดี๋ยวมันดึงแล้วเอาไม่ทัน ดึงดีไว้ แต่น่าจะเป็นโอ๊ตปลาเยอะจริงๆอะเนี่ย ฮะโอ้โอ้ <laughs> ได้เลย ตัวไม่ใหญ่ ได้ <laughs> ได้อยู่คนเดียว ปลาสลิดเยอะปลาสลิดมีตัวใหญ่ๆ เอาอีกแล้วเว้ย แม่เซียนจริงๆเลยเซียนจริงๆเลยว่ะ <laughs> โอ้ วางลงเป็นกินเลยเว้ย วางเป็นกินวางเป็นกิน ตัวใหญ่ด้วยตัวเนี้ย ปลาสลิดเยอะด้วยนะ ทำไงถึงจะได้ปลาสลิดวะ เนี่ยตัวเป้งเลย ใส่เหยื่อนิดเดียวมันจะนั่นมันจะกินเร็ว
นี่พ่อดูไปใส่เหยื่อเท่านี้ใช่ไหมนี่มันขึ้นมาบนนี้เลย มันกัดแล้วมันจะพุ่งขึ้น
ปลามันตัวใหญ่ เซียนปลาหมอ ได้ไหม โอ้ วางไว้วางไว้ เอาวางไว้ก่อน กินเร็วด้วยปล่อยมันลากก่อน เอาเลย โอ้โห <laughs> โอ้แน่นอนแน่นอน แน่นอนว่าโอ้โหเหยื่อตะขาบนะสูตรเด็ดใช่ไหม สูตรเด็ดเหยื่อตะขาบ โอ้
Well, I'm not a crow.
เหยื่อตะขาบ แน่นอน ตะขาบหมดเอาไส้เดือน ตะขาบ
ยังไม่หมด
นั่นแหละไป ตามมาติดๆระวังรถหน่อย ระวังรถหน่อย
Well, I'm not a crow.
ไม่ได้กลัวร้อนกันเลย เอาวางไว้หลบขึ้นมาก่อนลูกหลบขึ้นมาก่อน แดดร้อน ปลามันอยู่ในนั้นแหละเอาไว้ในนั้นเอาไว้ตรงนั้นแหละปลามันอยู่ใต้ต้นไม้นั่นแหละ
ปลาในนั้นที่แบงค์ตกอยู่ข้างล่าง
อืม
Okay.
ได้เยอะไหม
Okay.
โอ้โห โอ้ยได้เป็น10แล้วนี่หว่า โอ้ เดี๋ยวให้มันลากก่อน โอ้ยปลามีแต่ตัวใหญ่ๆหน่อยเห็นไหมนั่น เอ้า เลยโอ้ โอ้ย บอกแล้วปลาอยู่ใต้พุ่มไม้ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว โอ้ฝีมือฝีมือ แจมแจมปลาใส่ป๋อง วันนี้พาเด็กๆมาขายของ ขายของแล้วก็ตกปลาด้วย ก้าวได้กี่ตัว แฟงได้หลายตัวแล้วแฟงได้เยอะ ขายของไปด้วยหาปลาไปด้วยนะ หาอยู่หากิน ขายของไม่ได้ก็ได้ปลา ปลาเยอะแยะยังไม่ได้สักตัว <laughs> เอา ตกกบแล้วทีนี้ เออ พากันเล่นกบซะแล้ว ไปตกปลาซะแล้ว เด็กๆปิดเทอม มาเล่นกรุงเทพ มาเล่นกรุงเทพก็มาตกปลาตกกบ อยู่บ้านนอกก็ตกปลาตกกบเหมือนกันมากรุงเทพก็มา ตกปลาเหมือนเดิม ก็เหมือนแบบมาทุ่งนาละวะเนี่ย เอาดูดิให้มันกินดิ เหนื่อยแล้ว เต็มกระต๊อบเลย <laughs> กระต๊อบจะหักหรือเปล่าเนี่ย